สวัสดีค่ะทุกคน เย้ finally นะคะ ตื่นเต้นมากทำไงดี คือวันนี้เป็นวันที่ 19 มกราคมนะคะ วันนี้ EXO comeback อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ดีใจมากแบบมากๆเลย เพราะว่าคือรอมานานมาก อันนี้ก็คือเตรียมตัวเป็นอย่างดีเพื่อรอ reaction เพลงใหม่ของ EXO นะคะ ครั้งนี้ EXO ก็กลับมาด้วยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Reverse นะคะ เป็นการแบบเล่นตัวอักษรด้วยนะ เป็นแบบว่า reverse ปกติมันจะเป็น REVERSE ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้เป็นตัว X คือแบบเนาะความ EXO มันก็ต้องอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เพลงไตเติ้ลครั้งนี้นะคะ มีชื่อเพลงว่า Crown ที่แปลว่ามงกุฎนั่นเอง ซึ่งก็หมายถึงว่า King is back โอ้ทุกคนมันปลื้มปิ่มมันดีใจมากเลย แล้วก็แบบตื่นเต้นมากมากแบบมากๆจริงๆนะ แล้วก็ วันนี้แต่งหน้ามาแต่ว่าแต่งไม่เยอะเพราะคิดว่าน้ำตาแตกไม่รู้สิ คือมันก็คงว้าว แต่ว่าแน่นอนว่าทุกครั้งที่เรา reaction EXO น้ำตาไหลตลอดเลย เพราะว่าดีใจแล้วก็คิดถึง EXO มากๆ แต่จริงๆแล้ว มันจะดีกว่านี้นะคะ ถ้า EXO ได้ comeback 9 คน SM ไม่พูดดีกว่า แต่ว่านั่นแหละเอาเป็นว่า ก็เดี๋ยวเรามารอ reaction กัน ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมง 52 นาทีนะคะ MV จะปล่อยออกมาตอน 4 โมงเย็นก็เดี๋ยวเรามารอ 4 โมงแล้วมา reaction กัน เย้ EXO ตื่นเต้นว่ะ มาทุกคน 4 โมงแล้ว เรามารอ reaction กัน ปล่อยแล้ว โอเคหนึ่งจะอะไรนะ 3 2 1 เย้ คลิก เป็นไฟมาก่อนเลยพี่ชาหล่อมาก
기꺼이 받을 crown now we're back and touching down. It's the king of the town.
โอ๊ยขนลุกอ่ะ
가져도 돼 모든 걸. Yeah, we coming for that.
โอ้โอ้ยราชนีพูดมากจงมินหล่อจัง โอ้จงมินหล่อมาก พี่จูน
입 맞춘 그 순간 느낀 주제 너라는 운명의 장난 같은 pain 쉽게 마음을 뺏겨가.
อ๋อ พี่อีคิดถึงจัง
너를 노리는 sight 갖고 싶었다. Yeah, 마주치는 시선 속 내 끄는 손 움직일 수 없게 날 만들어 넌.
ว้าว โอ้ยจงอินหล่อมากโคตร charisma อ๋อขนลุก Coming for that โอ้
Now we coming for that. 절대 누구도 허락할 수 없어. 망가지더라도 다 던져 널
ใช่
위해 지켜내 crown. Coming for that.
โอ้ coming for that
너니까 손을 뻗어 망설이지 마. Coming to the throne.
Coming to the throne.
원망을 해. 난 오직 네 눈길 하나면 돼. Heart through the heart for you to see. 남은 건
เหมือนทุกคนจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับพลังใช่ไหม โอ้ย
이미 시작된 fight.
หล่ออ้า
좁혀지는 시야 속 날 향한 손 그거면 안 되는 걸.
feel เหมือน EXO อีกแล้วเลยเหรอไม่ใช่ โอ้ยคิดถึงแบ็คยอนเลยอ่ะ ไปยองซูเป็นหินทุกคนทุกคนแบบ
너에게 내 전부를 걸어. Now we coming for that. 절대 누구도 허락할 수 없어. 망가지더라도 다 던져 널 위해 지켜내 crown.
Coming for that.
유일한 주인은 너니까 손을 뻗어 망설이지 마. Coming to the throne.
Coming to the throne. โอ้หล่อมาก
긴 장면들을 지나 널 마주하지. 'Cause it's time.
Oh my god. เออโอ้ For that. Coming to the throne. ทุกคน ช็อกกำลังช็อกอยู่ EXO หล่อมาก คือแบบกลับมาเพื่อทวงบัลลังก์จริงๆ คือ King is back อะ แต่ว่า ก็แค่มีเอ้ยเหมือนแต่ว่าไม่ร้องนะเกือบร้อง ก็แค่มีความเสียใจว่าแบบ ในแบบเพลงนี้ไม่ได้ยินเสียงแบคฮยอนเสียงพี่จงแดแล้วก็เสียงพี่ซิว ก็พี่อุตส่าห์ได้กลับมาไงก็เลยแบบ แทนที่มันจะแบบ ได้ครบ9คน เข้าใจไหม แต่ว่าดีใจมากเลยที่ ในที่สุดแบบว่าพี่ก็ได้ กลับมาทำงานวงในรอบแบบ9ปี10ปีอ่ะ เอาเป็นว่าพูดถึงเพลงก่อนแล้วกันนะแบบไม่ พูดถึงเพลงก็คือเพลง ถ้าพูดถึงความติดหูอ่ะมันอาจจะยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีท่อนที่ มันทำให้เราติดอยู่แหละแต่ว่าด้วยเพลงโดยรวมอาจจะยังไม่ได้ติดหูแต่ว่า MV ดีแบบดีสมกับที่เป็นเด็กดาวจริงๆดีสมกับที่เป็น เฮ้ยใครไม่รู้มนุษย์ต่างดาวที่ไหนไม่รู้ที่มาเกิดบนโลกใบนี้แล้วก็อยู่ Exoplanet แต่อันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนแบบราชวงศ์คือชุดส่งคนส่งชุดสุดๆแล้วเพลงก็ดี ในแง่แบบว่าเข้ากับ MV เพลงมันดูแบบ มาเพื่อทวงบัลลังก์อะทุกคนเข้าใจปะ น้ำมูกไหลเลย นั่นแหละ แต่ว่า แล้วพี่กลับมาแล้วหล่อมากแบบ คือสมแล้วที่พี่ไปแบบ เป็นตัวพ่อที่เมืองจีนนะคะที่ประเทศจีน ส่วนคนที่หล่อ ที่ยกให้เป็น MVP เลย ก็จะเป็นใครไปได้ล่ะถ้าไม่ใช่เซฮุนของเราหล่อมากหล่อมากแบบโอเคกลับมาเพื่อทวงตำแหน่ง visual ของวงการเคป๊อปจริงๆแล้วก็เรื่อง charisma ก็ต้องยกให้กับจงอินคือทุกคน charisma ดีมากดีทะลุออกมาแบบทะลุจอออกมาเลยอ่ะ ดีใจจังดีใจ ซาลาเง วีอาวัน อยากฟังอีกรอบแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังแยกแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินนะคะ นั่นแหละเอาเป็นว่าชอบมากแล้วก็ จริงๆแล้วมันมีเพลงอื่นในบั้มด้วยนะอย่างเช่นตอนงาน MMA ใช่ไหมงานเมลอนทุกคนก็จะได้ฟังเพลง Back It Up ไป ซึ่งอันนั้นก็เพราะมากนะเพลงดีมากเหมือนกัน แต่เพลงในบั้ม น่าจะเป็นบั้มเต็มREVERXE แล้วก็เป็นเพลงออกมามีทั้งหมดน่าจะ10เพลงไหมเพลงที่1คือเพลง Cloud เพลงที่2 Back It Up มี Crazy มี Suffocate Moonlight Shadow Back Pocket Touch and Go Flatline แล้วก็ I'm Home Oh I'm Home น่าจะเศร้าแน่เลย นั่นแหละเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงทั้งหมดนะคะแล้วก็ มาเจอกัน Reaction คลิปหน้าว่าจะมา Reaction ของอะไร ขอตัวไปฟังเพลงในบั้มของ EXO ก่อน แล้วก็จะไปฟังเพลง Crown แบบดู MV อีกรอบหนึ่งจะไปปั่นวิวทุกคน ทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะ ไปฟังกันเยอะๆ จริงๆ มันดีมากเลย เชื่อว่าทุกคนน่ะ เป็นแอ๋วมาก่อน ทุกคนตอนนี้ที่ไม่ว่าจะกระจัดกระจาย ไปติ่งด้อมไหนไปติ่งวงไหนก็ตาม ทุกคนเคยเป็นแอ๋วมาก่อน เพราะฉะนั้นกลับมา support EXO กันเยอะๆนะคะ We are one EXO 사랑하자.